ฝากไว้กับดวงดาวเหรอฝากมาเราเลยบอกฝากมาตาตพยักหน้าด้วยจำชื่อไปเลยฝากมาไปฝลนร้องไม่ร้องไม่ร้องค่ะสวัสดีค่ะคุณต่อปนยังไงางค่ะวันนี้กับผลงานใหม่มาออกครอบครัวบันเทิงวันนี้มังค์จตีสี่ครับวันนี้ ไม่ได้ออกเลงคอนเสิร์ตไม่ได้ออกเพลงใหม่มา2อสมปีครับก็เลยกลับมาคราวนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นรู้สึกเหมือนศิลปินหน้าใหม่ก็เลยมาซ้อมตั้งแต่ยังไม่ตีสี่ลครับมาซาวน์เช็คมาเตรียมตัวรู้สึกว่าสนุกมากแล้วก well, ็ม pues ีความสุขมากๆกับเพลงนี้แล้วก็ขอบคุณมากงงนนีอย่ััฉ วันนี้ในรายการก็รู้สึกสนุกมากๆเหมือนกันครับก็มีแขกรับเชิญพิเศษที่ร้องเพลงได้อย่างแบบน่าจะโดนใจผู้ท่านผู้ชมหลายๆคนมากนะครับถึงแม้จะแม้จะใครหรอคะครับแม้จะแม้จะหาคีย์ไม่ค่อยเจอเักนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับถือว่าถือว่าแบบจริงใจมากแอคชั่นได้ท่าได้ถือว่าโอเคครับคีย์ไม่ตรงไม่เป็นไรเสียงตื่นเต้นไหม เหนื่อยค่ะหอบเหนื่อยขอเส็ยงออกอเราคนนอกเราพ่างว่าเวลาไหนก็เวลาว้เหราเต้นไมเ้เลยครับใช่ไหมมันก็ดวงกันนานๆทีจะตื่นไปเถอะเราไปแบบนี ถ้าเข้าคีรอก็ไ่ได้ผู้ประกาศเออร้ออ่านข่าวเลาพอที่เยาร้งคูเลยเจาเาเขามีทุกคนนะรุ่นี้ขอเลยรุ่นี้รุ่นี้ใช่เลย้่อฮะ ถ่าก็ทำสบายทาพัสบายถ่าก็สบายเนาะไานข้าวแล้วได้ได e ้ได so ้ได้เดลงนีจะก่อเมาทำไมเื่อเดี๋ยวผมปฏิการตัวเป็นตัวครับได้เลยครับแอปทียูพีเอลยูดีเอลั วันนี้ดู้ตาแดงๆนะคะใช่ก็ปกติไม่ค่อยตื่นเช้าครับปกติฝากผลงานหน่อยค่ะครับก็อยากจะขอฝากเพลงฝากมากับลุงดาวไว้ด้วยนะครับขอบคุณที่เป็น กำลังใจให้ตลอดนะครับตอนนี้เข้าไปดูเพลงฝามกับดุงดาวได้แล้วใน u t u b e นะครับของ BC t r o m Music แล้วก็ติดตามได้ใน f a c e b o o k c o m s l a s ศักดิ์สิทธิ์นะครับ t o r s s i t นะครับหรือว่าเข้าไปดูทิน Instagram ไปดูของไบต์ก็ได้แล้วก็ลิงก์ของผมก็ได้นะครับเพราะว่าลิงก์มัหมดอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยนั่นแหละครับก็ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ตลอดครับก็กลับมาคราวนี้แล้วมีอะไรตื่นเต้นไปหมดมีอะไรที่เป็นอัลบั้มเต็ ผมมีความสุขมากกับอัลบั้มนี้ครับแล้วก็รับรองว่าสนุกสนานแล้วก็เพราะทุกเพลงใช่ไหมครับใช่ค่ะเพราะทุกเพลงเพราะมากๆเพราะก่อนนี้ไม่มีแล้วค่ะดีมยี่สิบครับขอฝากคำนี้ด้วยเลยเราเจอกันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะ